สวัสดีครับทุกคนครับ มีเหตุการณ์บนเครื่องบินนะครับ ที่ทำให้ผู้โดยสารเสียชีวิต มาเล่าให้ฟังนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ โดยมีผู้โดยสารนะครับเป็นผู้ชายอายุ หกสิบสาม ปี เป็นชาวเยอรมันนะครับ เดินทางไปกับภรรยาชาวฟิลิปปินส์นะครับ เดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ เพื่อเดินทางไปเยอรมัน ด้วยสายการบินลูฟฮันซ่านะครับ เที่ยวบินที่ แอล เอช เจ็ดเจ็ดสาม นะครับ เป็นเครื่องชนิด Airbus เอ สามแปดศูนย์ นะครับ โดยนั่งในชั้นของชั้น Economic ชั้นประหยัดนะครับ ระหว่างที่เคลื่อนขึ้นนะครับ ผู้โดยสารนะครับก็มีอาการกระสับกระส่ายนะครับ เหมือน มีเหงื่อออกนะครับ ก็ภรรยาเองก็ดูแลนะครับ แล้วก็มีผู้โดยสารที่เป็นพยาบาลนะครับ นั่งอยู่ด้านหลังของผู้โดยสารก็ประเมินคร่าวๆว่าน่าจะต้องการได้รับการช่วยเหลือจากแอร์โฮสเตสก็มีการเรียกลูกเรือนะครับมาช่วยนะครับ แล้วก็มีการประกาศตามคุณหมอบนเครื่องนะครับ ก็ได้คุณหมอชาวโปแลนด์มาดูประเมินประเมินคร่าวๆว่าอาการเป็นยังไงนะครับ ชีพจรเป็นยังไงนะครับ โดยคุณหมอประเมินเบื้องต้นเนี่ยก่อนจะให้กลับมานั่งที่เดิมเนี่ยก็คือบอกว่าอาการก็พอไปได้ปกติดี แต่พอมานั่งที่เดิมปุ๊บนะครับ มีอาการ ไอออกมาเป็นเลือดนะครับ ไอออกมาเป็นเลือดเนี่ยเทอมทางการแพทย์เรียกว่า hemoptysis นะครับ ก็คือไอเป็นเลือด แล้วก็ไอสักระยะหนึ่งเนี่ยก็เป็นลมหมดสติไปนะครับ จนถึงขั้น ต้อง ซี พี อาร์ ช่วยชีวิตนะครับ แต่ว่าก็เป็นข่าวร้ายนะครับที่ไม่สามารถช่วยชีวิตคนไข้ไว้ได้นะครับ ก็คนไข้ก็เสียชีวิตบนเครื่องบินนะครับ มีการประกาศให้ผู้โดยสารทราบว่าต้องบินนำเครื่องนะครับ กลับมาที่สุวรรณภูมิเพื่อย้ายผู้โดยสารออกจากเครื่องนะครับ ใช้เวลาเดินทางเนี่ยออกจากสนามบินสุวรรณภูมิไป ห้าทุ่มสี่สิบนาที กลับมา landing อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตีสองสามสิบห้านาที ก็คือบินอยู่ประมาณ สามชั่วโมงนะครับ กลับมา landing แล้วก็ย้ายผู้โดยสารออกได้นะครับ นี่ผมเอาข้อมูลมาให้เล่าให้ฟังนะครับ ว่าเวลาเรามีอาการไอเป็นเลือดอย่างที่บอกเรียกว่า hemoptysis นะเกิดจากอะไรได้บ้าง สาเหตุของการไอเป็นเลือดเนี่ยนะครับ เกิดได้จากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมีเนื้องอกอยู่ในปอดเรานะครับ มีการติดเชื้อในปอดนะครับ แล้วไปกดทำให้เส้นเลือดในในปอดเรามีการแตก เลือดก็ไหลออกมาในทางเดินหายใจออกมาจาก ทางเดินหายใจเล็กๆก่อนนะครับ แล้วก็มาเรื่องของหลอดลมใหญ่ๆ แล้วก็ออกมาทางปากเราคือไอออกมา มีการไประคายเคือง ปัญหาของคนที่จะเสียชีวิตก็คือหนึ่งเลยคือมันอุดตันทางเดินหายใจนะครับ อันนี้จะเสียชีวิตเร็วเลยเพราะว่าคนเราหายใจไม่ได้นะครับ ก็เสียชีวิตก่อน ถัดมาคือช็อกเสียเลือดนะครับ มีคำจำกัดความไว้นะครับว่าความรุนแรงเนี่ยก็คือถ้าเป็นความรุนแรงระดับน้อยเรียกว่า mild เนี่ยก็คือน้อยเลือดออกน้อยกว่า ห้าสิบ ซีซี ปานกลางคือ ห้าสิบถึงสองร้อย นะครับ ถ้าเป็นระดับแบบรุนแรงเนี่ยคือมากกว่า สองร้อย ซีซี หรือ ในช่วงเวลาสั้นๆออกเยอะๆนี่ถือว่ารุนแรงแล้วนะครับ แต่ในกรณีนี้น่าจะเป็นเรียกว่าค่อนไปทางรุนแรงมากคือ massive หรือ life threatening นะครับ คือมากกว่า หกร้อย ซีซี ขึ้นไป นะครับหรืออาจจะ ภายในเวลาชั่วโมงเดียวออกมากกว่า สองร้อย ซีซี เพราะว่าถ้าเรายิ่งออกมากเนี่ยโอกาสที่จะช็อกก็เร็วนะครับแล้วก็โอกาสที่ปริมาณเลือดจะมีอาการคลอตแล้วไปอุดตันตามทางเดินหายใจก็จะเร็วคนไข้ได้เสียชีวิต อย่างในกรณีนี้ต้องบอกว่าเป็นความโชคร้ายนะครับของผู้โดยสารท่านนี้ที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นบนเครื่องบินที่ไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยนะครับเพราะแทบมีโอกาสที่จะมีโอกาสใช้อุปกรณ์ต่างๆทางการแพทย์ช่วยโอกาสที่จะใส่ท่อช่วยหายใจ นะครับแล้วก็ดูดเอาเลือดออกนะครับแล้วก็หาสาเหตุจัดการกับบริเวณที่เลือดออกนะครับ ชดเชยเลือดทันก็มีโอกาสที่จะ ช่วยชีวิตของคนไข้ไว้ได้นะครับก็ต้องแสดงความเสียใจกับทั้งตัวคนไข้เองและก็ญาติของไข้นะครับ ก็เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ฉุกเฉินบนเครื่องบินนะครับถ้ามีประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนของท่านนะครับอย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคน ป่วยครับ